เปิด 4 ชุดเจ้าสาวคนดังในวงการบันเทิง สวยในชุดไทยพระราชทานน้ำสังข์ประจำปีมังกร เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตคู่ บอกเลยว่าแต่ละคนนั้นสวยสะกดสายตาจริงๆ จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลย คนที่ 4 เจนนี่ ว่าที่เจ้าสาว safe zone ที่เรียบง่ายของหนุ่มอเล็กซ์เรนเดล เปิดตัวหวานกลาง IG ซึ่งก็เป็นคู่รักที่น่ารักมากๆ เพราะไลฟ์สไตล์ชีวิตค่อนข้างตรงกัน แถมโมเมนต์การขอแต่งงานก็หวานโรแมนติก โดยเป็นการสวมแหวนเพชรเม็ดโตบนนิ้วนางข้างซ้าย แถมต่อมาคู่บ่าวสาวก็ได้เข้าพิธีรับน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่การเริ่มชีวิตคู่ ทางว่าที่เจ้าสาวก็ปรากฏตัวสวยในชุดไทยบรมพิมานจากห้องเสื้อฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอโดยทางห้องเสื้อได้นำมาประยุกต์ออกแบบแล้วก็ตัดเย็บขึ้นมาใหม่โดยผ้าไหมไทยยกดอกลำพูนพร้อมปักบริเวณปกคอปลายแขนหน้านางและก็ชายกระโปรงด้วยคริสตัลเพชรสวารอฟสกี้และป้องอ้อยขนาดเล็กส่งเสริมทำให้ลุคนี้ของว่าที่เจ้าสาวสวยสะกดสายตาจริงๆ คนที่ 3 ออนสมฤทัย CEO สาว TikToker คนดัง หลังจากที่ถูกหมอสองขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสวยงามของภูเขาหิมะที่นิวซีแลนด์ ได้ถือฤกษ์ดีเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม เข้าพิธีรับพระราชทานน้ำสังข์ โดยว่าที่เจ้าสาวก็สวยในชุดไทยบรมพิมานจากห้องเสื้อฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอ ให้ขับกับลุคผมที่รวบตึง เผยเห็นความสวยของว่าที่เจ้าสาว พร้อมกับมีการจดทะเบียนสมรสกลายเป็นคู่สามีภรรยาอย่างเป็นทางการ เรียกได้ว่าลุคนี้ของสาวออนนั้นก็ออร่าเจ้าสาวมาเต็ม คนที่ 2 แก้มบุ๋มปิยดา ในช่วงที่เข้ารับพระราชทานน้ำสังสมรส งานนี้ต้องบอกเลยว่าแก้มบุ๋มก็สวยสง่าในชุดไทยมากๆ เปิดตัวด้วยชุดไทยบรมพิมานสีออฟไวท์ขาวบริสุทธิ์ที่สวยสะกดจากห้องเสื้อมิลาน ผ้าที่ใช้ตัดเย็บคือผ้าไหมลายยกใหญ่อัตลักษณ์โบราณราชสำนักทอแยกลายเชิงด้วยเทคนิคพิเศษลายราชาภิเษกอันวิจิตรงดงาม การันตีด้วยรางวัลตานกยูงพระราชทานทอจากเส้นไหมแท้สีขาวงาช้างและเส้นยกดอกจากดิ้นเงินยกดิ้นเงินหรูทั้งเชิงหน้านางและเกสรไหมโดยใช้ระยะเวลาในการทอ 3 เดือนกับ 22 วัน เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้น masterpiece ของห้องเสื้อ อีกทั้งสาวแก้มบุ๋มก็ยังห่มสบายตัดเงินปัดเลื่อมสุดวิจิตรทับตัดเย็บเป็นชุดไทยทรงคอตั้งแขนกระบอกตามแบบพระราชนิยม โดยทีมช่างที่มีความชำนาญชั้นครู มีความเรียบหรูสื่อถึงความสง่างามแบบสูงศักดิ์ คนที่ 1 เบนซ์ปุณยาพรถือฤกษ์ดีเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ในการเข้ารับพระราชทานน้ำสังสมรส โดยที่เจ้าสาวเบนซ์สวยในชุดไทยบรมพิมานสวยสะกดจากห้องเสื้อฟิเนเล่เวดดิ้งสตูดิโอ ที่มาพร้อมกับหน้าผมแสนเรียบร้อย เรียกได้ว่าจัดเต็มเพื่อวันสำคัญโดยเฉพาะไม่ว่าจะลุคไหนสาวเบนซ์ก็เอาอยู่